ไม่ใช่ครับ
แล้วเราก็อุตส่าห์ตามหา UF กันอยู่แล้วก็มาเจอแต่อันเนี้ย
นี่ไง เอานี่อันนี้ไงพี่เนี่ยเจอแล้วใน UF เนี่ยสูทเทาอ่ะที่พี่หา
มึงจำหน้าไม่ได้เหรอกินปากแบบเนี้ย
ฮัลโหลพี่ผู้หญิงผมเจอพี่แล้วเหรอครับ
ฮะ
จำได้แต่น้องเนี่ย
กินปากขนาดนี้
จำได้ละ อืม
ไอ้พวกพี่จำไม่ได้เหรอพี่บอกพี่มาหา
จำได้แล้วค่ะก็ไปเห็นตอนใกล้ๆไงถึงจำได้
ก็พี่เอาก็เนี่ย UF
ไม่ใช่เห็นไหมคะว่าเกาะมันไม่ใช่เกาะแก๊งอ่ะ
สูทเทา ไม่รู้ก็ไม่รู้ตาไม่ดี UF อ่ะเนี่ย
เออว่าไงว่าไง
สูทเทา อย่างน่ะสูทเทา
ว่าไง
ก่อนอ่ะ
ว่าไง
เนี่ย
ว่าไงครับว่าไงครับ
พี่ตีผมปะ
โอ้โหกางเกง
ชื่อแก๊งพี่ไม่
ฮะ
นอนเป็ดลายเป็ด
สวยอ่ะ ผมชื่อพี่
ไม่ เห็นเหรอครับไม่เห็นคำที่เขียนครับด้านฝั่งขวาผมเหรอครับ
ชื่อแก๊งพี่ไม่
เห็นไหมเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
Yellow Teeth is coming อะครับ
เออคือมันเป็นตัวสีดำเหรอครับพี่
ใช่ครับพี่
คือแก๊งพี่ชื่อแก๊งพี่ไม่สวยอ่ะคือมันตรงกับชื่อแก๊งผมไปหน่อยอ่ะ
แกงอะไรครับพี่
พี่เปลี่ยนชื่อ UFO is coming ครับ ชื่อแก๊งพี่มันซ้ำเหมือนชื่อแก๊งผมอ่ะ พี่เปลี่ยนให้หน่อยได้ไหม
เออน้องน้องพูดมันดีๆหน่อยได้ปะ
เอ้า ก็ชื่อแก๊งพี่ไม่สวยอ่ะ
ทำตามดีๆได้ปะน้องคือพี่ไม่โอเคนะเองมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็ผมพูดจริงก็ผมยืนตรงเนี้ยผมยืนตรงนี้มาจะชั่วโมงกว่าเนี่ยผมก็ยืนที่นี่แล้ว
เอง ฮัลโหลไอ้น้องไอ้น้องเองเราไอ้น้องเองเราเหรอ
เอา พี่เรียกตีไหมล่ะสภาเป้าเอาไหม เอาเป้า
พี่ชายครับ
โอ้
สนใจไม่เป็นทางการกับพี่ไหมล่ะน้อง
อะไรนะ
สนใจแบบไม่เป็นทางการกับพี่ไหมล่ะ
ตีเหรอ
ใช่
นี่ครับ
ได้แต่พี่ต้องเรียกคุยสภานะโอเคไหม
ลุงใครครับพี่
ไม่อะ
อ๋องั้นพี่ตีกับผมไหมล่ะ
เรียกพี่กระทืบคนเวลาพี่กระทืบคนพี่ไม่ค่อยบอกใครเลย
ได้พี่กระทืบผมไหมล่ะ ผมจะผมพี่เห็นหมวกกันน็อกผมไหมผมเอาฟาดหน้าพี่เลยนะเนี่ย
อะไรนะ
พี่เห็นหมวกกันน็อกผมไหม
เอาจริงไหมน้องเวลาพี่โดนเรือนพี่ไม่ค่อยให้ค่าเท่าไหร่
ใจเย็น
ใช่เหรอ
เวลาพี่โดนเรือนอะ
ครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เห็นแล้วเห็นอะไรในมือพี่ปะ
อะไรอ่ะพี่ถืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ส้มตำมั้ง
พี่ถือนี่เหรอที่ตำอะที่ตำส้มตำอ่ะ
เอามีดมาหั่นผักอะมาหั่นมะละกอให้มึงกินอะ
พี่รู้สึกว่าดวงชะตาน้องจะไม่ค่อยดี
เอาพี่เก็บทำไมล่ะ
เอาเลยครับน้อง พี่ไม่ค่อยทำพวกพี่ไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้หรอก มันดูไม่ดี
เหรอ
ปกติพวกพี่ไม่ค่อยมีประชาชนมากล้าเรือนกับพี่เท่าไหร่นะพี่
ใช่
แต่ผมเห็นพวกพี่ตายอยู่นะในทวิตอะเมื่อวันไหนอะ
บอกก่อน
ตายอะตายตรงนั้นอะแล้วก็มีตายตรงไหนอีกสักที่อะ
ทำไม่ดีทำไม่ดีน้องทำไม่ดีทำไม่ดี
พวกพี่แพ้ประชาชนเหรอ
น้องเดินไปนะพูดให้เกียรติบอสพี่หน่อย
ผมเห็นเขาคุยกันอะ
เออ
น้องให้เกียรติบอสพี่หน่อยให้เกียรติบอสพี่หน่อย
เดอะบอสเหรอ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยอะ
พี่ไม่โอเค
เอาก็ผมเห็นพี่หัวแดงอะในแก๊งพี่อะเอาไปวันนี้มากันแค่เนี่ยสี่คนนะ
ไม่โอเค พี่ไม่โอเคนะ
ผมเห็นพี่มาน่ะตายตรงนู้นอะ เขาพูดกันอะทั้งกะหลาดทั้งกะหลาดหรือว่าแบบโอ้ UF จบแล้ว UF จบแล้ว เหมือนเขาคุยกันอะ
ใช่เหรอเขาพูดกันเลยเหรอน้องเอาดี
ผมเลย ใช่ค่ะ
บอกว่าจบแล้วเหรอมันจบแล้วครับนายเหรอเงี้ยเขาพูดเงี้ยเหรอ
ใช่
เอเจ้า
ก็ผมเป็นเขาคุยกันอะแล้วผมก็เลยตั้งแก๊ง
พัก
UFO มาเพื่อจะมายืนตรงเนี้ยโดยเฉพาะ
เอาดี
โอ้
ใช่
ฮัลโหลพี่ เดี๋ยวน้องไปก่อนนะเจอกันครับสวัสดีครับ
พี่เสียงดังอะพี่เสียงดังอะเสียง
เอา
เอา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 
ดังรุ่นใหญ่คุยกันอยู่พี่ไม่เห็นหรอ
เอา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 
สวยน้อง
เอา
เอา
สวย
เอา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 คืออะไร
เอาเอา
คือรุ่นใหญ่คุยกันอยู่พี่ไม่เห็นหรอ
เสียงดังแล้วมันเป็นไออย่างอ่ะพี่มันเสียงดังบ่ได้กะคนมันจะอู้บ่ได้เลยสักคำเหรอคะ
ฟังไม่รู้เรื่องภาษากลาง
ถ้าทำไมคนเราบ่ให้ อู้จะให้มีปากไปทำไม
โอ้ยแรปหรอพี่แรปหรอ
บ่ได้แล้วครับแค่เป็นคนพูดเร็วเฉยๆ
แรปกินนาวไหม เร็วหนึ่งเร็วสองฟังไม่รู้เรื่องด้วย
เอ้า ถ้าพี่บ่ให้คนเฮาพูดพี่จะให้เรามีปากไปทำไม
เอาเอาเอา
บ่ได้มาหลอก
โอ้พี่ แปลภาษาได้ไหม พี่พูดมาแต่ผมใช้แปลภาษา เอามาพูดมา
นี่ถ้าตัวฟังบ่ออกอะ
นี่เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้ฟังภาษาเหนือ
จัดเงา
ฟังเขาบอกว่ากินข้าวยัง
นี่หนูแปลออกเมื่อกี้นี้เขาพูดว่าไอ้โง่เขาด่าใครก็ไม่รู้
กินแล้วกินแล้วเพิ่งกิน
เอา
อ้าว
อะไร
ผมต้องเชื่อใครอ่ะ
<laughs>
อ้าว ไม่แล้วผมต้องเชื่อใครเนี่ย
เขาด่าว่าจัดเง่าน้อง
โอ้โห
เออ
มันแปลว่าอะไรอะ
โอ้โหจัดเง่าไปว่าโง่
โอ้โห
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าแปลว่าแบบนั้น
โอ้เลยแล้วเดี๋ยวถ้าจัดรักเอาเขาเป็นไงอ่ะ
พี่ด่าไหมอ่ะ พี่ด่าไหมอ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกเอง
เพื่อน
เขาด่า
น้อง
เออเขาบอกว่าไงนะ จัดง่าวอะเมื่อกี้
จัดเหงา
กอดเพื่อนกอด
โอ้โห
กอดเพื่อน
ว่า
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
พากูไปขึ้นอาวุธหน่อยดิได้เหรอ
ไม่เอาเนี่ยกูมีแล้วเนี่ยกูไปขึ้นมา
เดี๋ยว
กูใส่แน่พวกนั้นอะ
เอ้ย ไม่แต่สรุปเนี่ย
เอ้ยเอ็งมีเรื่องใครน้องบอกพี่ได้นะพี่ช่วยได้นะน้อง
เอาดี
เอ็งมีเรื่องใคร
ผมมีไอเนี้ยสูตรเท้าเนี่ยสูตรแบบพี่เลยเนี่ย
เอ็กมามานี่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 
เอาดี
โอ้ยเอาดี
ใช่นี่
ๆที่ยืนตรงนี้ปะ
มานี่มานี่มานี่
จริงๆนี่กันเยอะๆอ่ะพี่
เนี่ยผมก็มีเรื่องอะก็มีเรื่องกับพี่อ่ะพี่บอกพี่เป็น UF ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลมานี่หน่อยครับ
คือเอาง่ายๆอ่ะผมมีหมัด
นะ
มีแค่ตีน เขามีปากฉลามมีมีด
พี่บอกพี่มีเรื่องกับ UF ใช่เหรอ
ว่าน้องว่าไปว่าไป
ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่แล้วไปโดนเขาได้ไงน้อง
ตี UF ได้ปะ
ฮะ
เอ็งไปโดนเขาได้ไง
โอ้คือผมเดินเดินไปเขาบอกว่าทำไมเดินแอคจังอะไรเงี้ยเอ้าคือ
โอ้โห
นี่ผมเดินแบบเนี้ยเนี่ย
เออ
ได้
นี่เดินแบบนี้
เอาไงอะ
โอ้โหเขาก็หาเรื่องเลยอ่ะผมก็เด็กติ่มอ่ะ
จริงไหมเนี่ยไปพูดจริงไหมเนี่ย
อันนี้จริง
จริงดิ
ไม่แต่ว่า
พี่
ดูนะติ๋ม
เขาคุยกันทางกาลาดแล้วนะว่าแบบ UF จบแล้ว UF จบแล้วในตัวประชาชนอะ พูดจริงกันเนี่ย
ใช่เหรอเขาตีประชาชนเหรอน้อง
ไอ้ก็ที่ผมเห็นมีใครโพสต์ทวิตอะตรงนั้นอะ
เออ
แล้วก็ตรงไหนอีกไม่รู้อะตรงทะเลมั้งแล้วผมเข้ามาพอดีแล้วเขาบอกว่าโอ้ UF จบแล้วโดนประชาชน
โอ้โห
โอ้โห
เขาเนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ยผมก็เลยเนี่ยตั้งแก๊ง
โห
UFO มาอยู่คนเดียวเพื่อจะมาล้มล้าง UF แต่ว่าพวกพี่แก๊ง
สวย
UV นี่ใช่ไหมเข้าแก๊งด้วยได้ไหม
ใช่
คนนั่ง UFO มาเลยเหรอวะ
เดี๋ยวผมคนเดียวตัวผมเนี่ยผมจะไปตีคาเทียครับนี่ตอนนี้
ได้ไหม ผมอยากยืนอะ
โอ้
กูหมั่นจัดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โดน
มัน
เรื่องอะไรดิน้องโดนเรื่องอะไรอ่ะเดินแค่เดินผ่านได้นะ
ฮะ
ใช่ครับแค่เดินผ่านอ่ะ
เองไปเดินเหยียบเงาเขาหรือเปล่าเนี่ย อืมพี่ถามหน่อย
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครระหว่างนะโอ้โหแต่ผมกลัวจัดเลยเขาเสียงตึงใช่ด้วยโอ้โห
วันไหนวันไหนโดนวันไหน
ผมเลย ผมจำไม่ได้ครับมันนานแล้วอ่ะ
แล้วเรื่องโดนแทงอยู่ปะทุกวันเนี่ย
แต่โอ้ทุกวันนี้ไม่โดนแล้วครับแต่ผมมันหมั่นอยู่นิดนึงอ่ะครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะ
อดี
ใช่แต่ผมไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมหมั่นเขาอ่ะนี่
นั่นแหละผมเคยโดนกับพวกไง
ผมมีแค่บูปินอ่ะอุ้ยโทษนะพี่ชาย โอ้ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่เอาเท่าไหร่นี่ผมจ่ายเลย
เนี่ยผมก็รอขึ้นเนี่ย
โอ้โหยุงด้วยจ้ะ
หลัวพี่เลข 849ครับ
หาคนแบบรวมแก๊งอ่ะ
เอาดีเยโอวะเนี่ยลงไหวดับเพลิงนี่ปะล่ะ
จริงอันนี้ อันนี้ อันนี้จริง
เอ็งลงไหวดับเพลิงนี่ปะล่ะ
ได้พี่ พรุ่งนี้รวมพลเลย
หลัวพี่ คนนี้รวยจัดเลยนะผมบอกไว้เลยเขาให้ผมมา200,000อะ
ใคร
ที่เขาต่อยผมเมื่อกี้
เอาดิ
ๆ 200,000หรือ2
ใช่เหรอ
บาท
เอ็งเวอร์ไปน่ะ
อ๋อไม่เวอร์อ่ะงี้ผมแบ่งโครงการคนละครึ่งพี่เลขแหละ
อ่ะ
เยส
ไหน888
777
ไม่
อ๋อ
เก็บไว้พี่เก็บไว้
ไปมาไป
อยากรวมพลเลยนี่
ใจเย็นนะไม่กล่าวหาใครนะไม่กล่าว
เอางี้เอางี้เองมีอะไรบ้างวะเสื้อขาวเองมีอาวุธอะไรบ้างวะ
หาใครในช่องผมนะครับ
ผมเลยผมเหรอพี่
ใช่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 
นะ มีไม้บวกสองจะบวกสามเนี่ย
ผมมีแค่บูปินน่ะผมจะรอขึ้นในนี่อยู่เนี่ยรอขึ้นไอ้นี่ปักฉลามวันนี้เลย
ก็คือมีฝีมือในระดับหนึ่งอะแค่นั้นเอง
เองมีฝีมือแต่เองยังไม่มีอาวุธนะเว้ยเองจะไหวแล้ววะ
ก็ ดูไปก่อนดิ
นี่ถ้าสมมติว่า <coughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะขึ้นปากหลามนะครับวันนี้
มีไฟจัดเลยเหรอ
คือผมมีไฟจัดเลยวันเนี้ย มีไฟจัดอะผมอยากทำอะไรมันก็ต้องทำให้ได้ครับ
สวยน้อง
แต่ว่าแต่อาวุธผมแบบหนักสุดในเนี้ยนะในประเทศนะ
ทำไม
จิ้มปากอะ
เอาอะไรอะ
เอางี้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 ถ้าเองอยาก
คืออะไร นี่
เออเออชอบชอบชอบ
เข้าแก๊ง UV ด้วยอะพี่มีงานให้เองทำเว้ย
ได้
กูชอบกูชอบ
งานอะไร
เองเองไปสังหาร UF มาสามศพถ่ายลงทวิต
หมูยังไม่เห็นเลยตั้งแต่เข้ามาเนี่ย
อ้าว เขาหายไปไหนอะเองไม่รู้เหรอ
ยืนมาตั้งแต่หลังเรียยังไม่เห็นใครโผล่มาเลย
เอาง่ายๆผมเห็นคนนี้ก็นั่งยืนอยู่ตรงนี้ประมาณกี่โอ้โห จนถึงตอนเนี้ย
เอาดีคือรอเลยเหรอคือจ่อเลยเหรอ
ลังลีมา คือแบบจ้องกระถิ่นนะใช่ปะ
ปิดกล่องอะปิดกล่องอะ
ใช่
เจอติดกล้องไว้อะโห
แล้วเป็นไรเนี่ย
สไตล์
แล้วอันนี้พี่เขาเป็นไรอะ
เมื่อยครับเมื่อยเมื่อย
คือก้มหัวเร้อยผมตบเหรอ
<laughs>
โอ้
โทษพี่โทษครับโทษครับ
เออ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 ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้เหี้ย
คืออะไรนี่ ไว้ก่อนเลย เพื่อน
โอ้ยก็ปั่นเขาอีกเนาะเอางี้เอ็งยืนแทนที่เขาได้ปะพวกเองอะสามคนเอ็งสองคนอะ
โอ้ได้ได้เสมอ
สามคนอะยืนแทนที่เขาได้ปะ
ได
ถ้าส้มมติเขามาไล่จะทำไง
ผมไปเปลี่ยนสูทเทาเลยได้ไหม ผมก็บอกว่ามีสิทธิ์อะไรมาไล่เขาไม่มีสิทธิ์เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้นี่
โอ้
สวย
ย
เดี๋ยวผมบอกว่าผมพ่นกินปากแล้วก็เยี่ยวไว้แล้ว
สวย
เอาสวยสวยสวย
เฮ้ยถ้ากูมีของครบกูให้มึงไปหมดเลยเนี่ย
หรอพี่ว่าแต่มีใครมีข้าวปะ
คนที่อะไรโคตรปั่น
มีอยู่จานเดียวครับเลขอะไรครับเลขอะไร
เลขตองแปดครับผม
ของแท้แท้วะเองอะเฮีย
888ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เอ็งเลขอะไรเอ็งเลขอะไร
กูว่าของจริง ใช่ปะ
นะครับเลข71ครับ71
แต่เผลอๆเดี๋ยวผมเอาหมวกกันน็อกฟาดปากมาเลยเนี่ย
สวยน้องสวย
เผื่อเพื่อนอยากรู้จักเรา
แล้วสรุปผมไปใส่สูทเทาก่อนดำได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ดิน้องทำไมใส่ไม่ได้อะ
ใส่ได้ใช่ไหมไม่ต้องคุยสภาใช่ปะ
ใส่เลย แต่เองต้องมีผลงานนะเองต้องมีผลงานนะเงี้ย
เออแต่ก่อนเองก่อนใส่ต้องมีนะมีผลงานก่อนนะ
ได้
ต้องมีผลงานให้พี่ลงทวิตเหมือนที่มันมีก่อนหน้านี้นะ
ขอบคุณครับ
เองเคยเห็นไหมผลงานอะลงทวิตอะ
เคยเคยโหเห็นเต็มอ่ะ
นั่นแหละ เองต้องไปหาผลงานของตัวเองมาเลย
อันนี้คือผมต้องตบแบบบอสเลยป่ะหรือว่าแบบปลายแถว
ถ้าตบบอสถ้าตัวบอสก็สองคนถ้าตัวหางแถวก็สี่คน
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเป็นบอสอ่ะ
อ่ามึงหาไม่เจอหรอก
พี่ก็แทนแทนไปก่อน
เซน เซนเองจะรู้เอง
เออมึงหาไม่เจอหรอกแต่มึงใช้ sense เอาแล้วกัน
อัดคลิปมาดิ <laughs> เดี๋ยวรอ
เออมึงก็เอางี้มึงถ่ายรูปไว้อะเดี๋ยวกูบอกว่าใช่หรือไม่ใช่โอเคปะ มึงฆ่าทุกคนอะที่เจอโอเคปะน้อง
ได้ได้ ได้
โอเค
เดี๋ยวผมพ่นน้ำลายใส่มัน
เอางี้เอางี้เอางี้นะถ้าสมมติเอง
น้ำลายแค่ผมพ่นน้ำลายมันก็ติดเชื้อเรา
เองลงทวิตใช่ไหมเองเขียนคนไหนถ้าเอหมวกเอหมวกเหลืองอ่ะเองเขียนว่า U V แล้วก็ x1 นี่คือเบอร์หนึ่งนะ
สวย
ส่วนไอ้เสื้อขาวอ่ะ U V x2 พี่จะได้ดูผลงานถูกว่าแต่ของใคร
UVX1 โอเค
ชื่อทวิตนะชื่อทวิตนะน้องเฮีย
โอ้โห
ชื่อทวิตนะ
เอ้ย
ยุงไปตีปากฉลามเร็วจะได้ไปทำภารกิจ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อทวิตแป๊บนึงตัวเปิดคอนเสิร์ตจัสตินจา
เช็ดได้
ยุงรีบไปตีเลยจะได้ทำภารกิจได้สำเร็จเราจะได้เข้ายูวี
จะตีไอเกมตีไอเกมอะไรคนแรกอะ
แบบนี้เลยปะ อันนี้ใช่ไหม UVX1 อ่ะ
เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
ยูดูเปลี่ยนเสื้อสวิตด้วย
เจอกูหน่อยไว้ดูลูกคิวเจอแซดกูหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวพี่มาน้องเดี๋ยวพี่มาไปเดี๋ยวพี่มาน้อง
UVX2
เดี๋ยวพวกพี่มาอย่าลืมทำผลงานนะ
จริง